สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการส่องต้นไม้นะครับ ขอนำคุณผู้ชมมา ส่องต้นพะยูงนะครับ ซึ่ง ผมปลูกไว้นะครับจำนวนหกต้นนะครับ ว่าจะมีต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปสามปีนะครับ นี่คือส่วนปลายของต้นพะยูงที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่คือกิ่งของมันนะครับ ไม้พะยูงนะครับ ถือว่าเป็นไม้มงคลนามนะครับ เชื่อกันว่าถ้าใครปลูกไว้ในบ้านนะครับ ในสวน นะครับ ก็จะช่วยพยุงนะครับ บ้านหลังนั้นให้ มีความสุขความเจริญนะครับ นี่คือต้นพะยูงอายุ สามปีนะครับสามปีนะครับ อันนี้ มีการ ปลวกมาขึ้นนะครับ ผมจะเอาออกนะครับ ถามว่ามีผลต่อการเติบโตของต้นไม้ไหมนะครับ ไม่มีนะครับ มันก็ยังคงเติบโตของมันได้นะครับ ปลวกนี่จะเฉพาะข้างนอกนะครับ ส่วนข้างในไม่มีปัญหานะครับ เอาออกนะครับ นี่ครับ อายุสามปีนะครับ ไม่ใช่สามปีเต็มด้วยนะครับ ผมปลูกประมาณสักเดือนมิถุนายนนะครับ ตอนนี้มันเดือนเมษายน ถ้าถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ถึงจะครบสามปีนะครับ ก็ขนาดนี้นะครับ นี่ นะครับ ผมปลูกที่ไหนนะครับ ปลูกข้างบ้านเลยนะครับ ผมมีพื้นที่อยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้มาดูแนวว่า ปลูก หกต้นเนี่ยนะครับ เป็นแนวเนี่ย ความสวยงามความเติบโตของมันจะเป็นขนาดไหนนะครับ อันนี้คือต้นแรกนะครับ ต้นแรก ลำต้นค่อนข้างที่จะสูงลิ่วเลยนะครับ ไปดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับโตมาก็จะมีง่ามนี่ครับ แตกกิ่งออกไปนะครับ เหตุผลที่ผมเอาไม้มา ค้ำไว้นะครับ เพราะว่า ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนบ้านนี่ปลูกต้นไม้มาก่อนนะครับท่านปลูก ยางพารานะครับ ทีนี้ ร่มเงามันก็จะง้ำออกมานะครับ ต้นไม้ปกติแล้วมันก็จะ พยายามหาแสงนะครับ มันจึงเอ็นออกนะครับ ผมไม่อยากให้มันเอ็นออกมากนะครับ ต้องการลำต้นตรงๆนะครับ ก็เลยเอาไม้มาค้ำไว้นะครับ เอาไม้ไผ่มาค้ำไว้นะครับ อันนี้ต้นที่สามนะครับ มาดูต้นที่สี่นะครับ ต้นที่สี่นะครับ ต้นที่สี่นี้นะครับ มีความน่าสนใจตรงที่ว่า เป็นต้นที่พอเติบโตขึ้นมานะครับ ตรงนี้แล้วนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะมีง่ามออกนะครับ ตอนแรกนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นี่เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่านะครับ ผมอยากให้มัน ต้นมันสูงขึ้นไปนะครับ ฝั่งเดียวผมก็เลยตัดตรงนี้ออกนะครับ เมื่อตัดตรงนี้ออกนะครับ ไอ้ฝั่งเนี้ยนะครับ มันก็จะโตขึ้นนะครับ โตขึ้นกว่าฝั่งนี้มากเลยนะครับ แล้วอีกหน่อยนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ก็จะหลุดไปนะครับ ต้นตรงนี้ก็จะนะครับ ตรงขึ้นมาสวยงามนะครับ อันนี้คือต้นที่สี่นะครับ อายุสามปีเท่านั้นนะครับ อายุสามปีนะครับ มาดูต้นที่ห้านะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ มีง่ามนะครับ ตรงนี้มีง่ามตัดออกนะครับ ตัดแต่งกิ่งปุ๊บตรงนี้นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาแทนนะครับ พอใหญ่ขึ้นมาแทนก็จะสวยงามขึ้นไปตรงนะครับลำต้นก็จะตรงขึ้นมากขึ้นนะครับ ข้างบนก็เอาไม้ค้ำไว้นะครับ อย่างที่บอกครับ มันต้องการหนีแสงออกมานะครับ แต่เราต้องการต้นตรงนะครับ เราก็เลยเอาไม้ค้ำให้มัน ต้นตรงนะครับ มาดูต้นที่หกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีง่ามนะครับ มีง่าม ง่ามสองฝั่งนี่เท่ากันเลยนะครับ ทีนี้พอตัดออกนะครับ ตัดออกฝั่งนี้ก็จะเริ่มโตขึ้นกว่านะครับ ถามว่ามีผลอะไรไหมนะครับ เมื่อปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ผลสำหรับผมก็คือ ผลดีนะครับ ก็คือ เวลาต่อไปลองจินตนาการดูสักสิบปีนะครับ ตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็น ซุ้มนะครับ ซุ้มร่มของพะยูงนะครับ ผมก็จะ มีร่ม <laughs> ร่มเงานะครับ ให้สามารถมาอยู่ข้างล่างได้นะครับ แนวระหว่างต้นนะครับ จากต้นนี้มาหาต้นนี้นะครับ นะ ผมกะไว้แล้วนะครับ สามารถผูกเปลนอนได้สบายนะครับ หรือจะเอาแคร่เอา เตียงมาตั้งนะครับ ก็จะสามารถ อา อาศัยเป็นที่พักร่มเงาได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ คิดเล่นๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไม้พะยูงราคามันยัง ไม่ตกต่ำลงไปนะครับ มันยังแพงอยู่เช่นนี้นะครับ ในระยะยาวนะครับ ต้นพะยูงเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมี แก่นที่สวยงามนะครับ ผมปลูกไว้เนี่ยตอนอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ สมมติว่าเอาอีก ยี่สิบห้า ปีนะครับ อีก ยี่สิบห้า ปีผมอายุ หกสิบ ปีเนี่ย นะครับ ถ้าผมยังยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ ต้นไม้ของผมก็จะโตมากนะครับนะ โตมากและผมก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ เพราะว่า ไม้เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ปลูกแค่ตรงนี้นะครับ ไม้พะยูงนี่ผมปลูกไว้ที่สวนด้วย นะครับ สวนเนี่ยมีพื้นที่อยู่หกไร่นะครับ แล้วก็ปลูกไม้ป่าหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนานะครับ พะยูงสัก ประดู่ป่ามะค่าโมงนะครับ ต้นแดง ต้นพะยอมอะไรต่างๆนะครับ มากมาย แต่ว่าผมแบ่งไว้หกต้นเพื่อปลูกตรงนี้นะครับ มาชุดเดียวกัน แต่ที่ผมปลูกไว้นะครับ ไอ้ที่ผมปลูกในสวนที่ว่ามาเนี่ยนะครับ เป็นสวนยางพารานะครับ เอาไปแทรกสลับ แต่ที่ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ต้นจะเติบโตนะครับ มากกว่า นะครับ มากกว่าที่ผมปลูกในสวนมากนะครับ เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่านะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่มันมันโล่งกว่านะครับ การเติบโตมันเร็วกว่า นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้นพะยูงเนี่ยมันชอบตรงนี้มากกว่านะครับ นะครับ ส่วนในสวนเนี่ยนะครับ มันมีเงาไม้เนาะนะครับ มันเป็นเงาของต้นยางพารา ซึ่งมันมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ยางพาราก็มีนะครับ แต่มันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งขวานี่มันมันโล่งนะครับ มันจึงเติบโตได้ดีมากกว่านะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นความสุขนะครับ ในการปลูกต้นไม้ในการดูแลต้นไม้ของผมนะครับ นี่นะครับ ลองคิดดูนะครับ เวลาผ่านไป ยี่สิบห้า ปี โอ้โห มันจะสวยขนาดไหน มันจะสูงใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตอนแรกผมปลูกแล้วผมกะว่าจะ ให้มันได้ร่มเงาแบบ ตอนต้นหน้าแล้งเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันผลัดใบนะครับ ไอ้ต้น ต้นพะยูงที่ผมปลูกเนี่ยนะครับ ช่วงต้นฤดูแล้งเนี่ยมันจะผลัดใบ ใบมันจะหล่นลงมาหมดเลยนะครับ ใบจะโกรนเลยนะครับ แต่ตอนนี้ครับมันมาใหม่แล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ มันก็จะ ใบสีเขียวใบใหม่ครับ มันก็จะงอกออกมานะครับ งอกออกมาปุ๊บมันก็จะมีความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นร่มเงาได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะลองดูข้างล่างครับ ฝั่งขวานี่จะเป็นแดดนะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นร่มนะครับ และเย็นมากนะครับ เข้ามาข้างในนี่เย็นนะครับ ก็ถือว่า ท่านใดที่มีพื้นที่นะครับ สามารถปลูกได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ต้นพะยูงนะครับ ปลูกไว้ในบ้านไม่มีใครมาขโมยของเราอย่างแน่นอน เพราะว่าเราปลูกในบ้านนะครับ ปัญหาเรื่องการลักลอบตัดไม้เนี่ยนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ